หลายคนคงรู้ว่าเหล่านางฟ้าในเนเวอร์แลนด์มีละอองวิเศษที่ช่วยทำให้นางฟ้าสามารถบินได้ แต่รู้หรือเปล่าว่าความจริงแล้ว พลังของละอองวิเศษไม่ได้มีแค่นั้น ละอองวิเศษยังมีอีกหลายประเภท และยังมีสูตรการผสมของละอองวิเศษอีกด้วย เดี๋ยวเรามาเจาะลึกข้อมูลกันในคลิปนี้ครับผม หมายเหตุ เนื่องจากความดิ้นได้ของภาษา ข้อมูลในคลิปนี้ก็จะขอเรียก Pixie Dust ที่แปลตรงตัวว่าผงพิกซี่ โดยจะขอแปลเป็นไทยในคลิปนี้ว่าละอองวิเศษนะครับ
Tinkerbell
ละอองวิเศษเป็นผงวิเศษที่มีกลิ่นหอมหวานคล้าย glitter ที่ช่วยให้ทุกสิ่งที่ปกคลุมโดยละอองวิเศษสามารถบินได้ เป็นองค์ประกอบสำคัญในชีวิตประจำวันของเหล่า Never Fairies เนื่องจากละอองวิเศษนี้ช่วยให้พวกเขาบินได้ และสามารถช่วยให้พวกเขาแสดงความสามารถได้ในด้านต่างๆของนางฟ้าแต่ละประเภทได้ด้วย มนุษย์ก็สามารถใช้ละอองวิเศษได้ เช่นปีเตอร์แพนแล้วก็ลินซี่ ตราบใดที่พวกเขาคิดเรื่องที่มีความสุข
โอ้
ละอองวิเศษจะถูกร่อน ปันส่วน วัดบรรจุ และส่งไปยังนางฟ้าของ Pixie Hollow ในแต่ละวัน โดยงานตรงส่วนนี้จะเป็นงานของนางฟ้าละอองวิเศษ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนจะได้รับถ้วยที่บรรจุละอองวิเศษได้ครบถ้วน ละอองวิเศษส่วนใหญ่ใน Pixie Hollow จะถูกเก็บไว้ที่โรงสีละอองวิเศษ อย่างไรก็ตามบางครั้ง นางฟ้าจะเก็บละอองวิเศษนี้ อาจจะเพื่อใช้ในวัตถุประสงค์อื่น เช่นซารีนาที่ใช้ละอองวิเศษสีน้ำเงินในการเล่นแร่แปรธาตุ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าละอองวิเศษนี้มีประเภทอะไรบ้าง Gold Pixie Dust หรือละอองวิเศษสีทอง ถูกผลิตจากใจกลางของต้นละอองวิเศษ มันไหลผ่านกิ่งก้านของต้นไม้ไปยังโรงสีละอองวิเศษ และไปยังป่าวินเทอร์วูด เนื่องจากนางฟ้าในฤดูหนาวไม่สามารถข้ามพรมแดนมาได้ มันสามารถให้กำเนิดนางฟ้า เปลี่ยนเสียงหัวเราะให้กลายเป็นนางฟ้าได้ และถ้าไม่มีละอองวิเศษ ปีกของนางฟ้าก็จะยังบินได้ แต่ก็จะบินได้แค่ต่ำๆ แล้วก็ตกลงสู่พื้นเหมือนเดิม ในเรื่องราวในหนังสือได้มีเหตุการณ์ที่ต้นละอองวิเศษถูกทำลายไป ทำให้ไม่มีผงละอองวิเศษออกมาจากต้นไม้อีกต่อไป แต่ก็ได้มีตำนานนางฟ้าที่ได้บอกว่าเศษของผงละอองวิเศษสีทองยังคงเหลืออยู่บนก้อนเมฆเหนือหน้าผาทางฝั่งเหนือของเนเวอร์แลนด์
เพื่อปีกหน่อยสิพวกนางฟ้าบนพื้นแผ่นดินใหญ่บินปลอไม่ได้หรอกนะถ้าขาดละอองวิเศษ
Fairy Dust หรือละอองนางฟ้า ละอองนางฟ้าเป็นละอองวิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาแทนละอองวิเศษสีทอง หลังจากต้นไม้ละอองวิเศษถูกทำลายไป ในปีละครั้ง นางฟ้าเก็บละอองวิเศษจะรวบรวมขนนกพิราบที่ลอกคราบของ Mother Dove หรือแม่นกพิราบ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ที่เนเวอร์แลนด์สร้างขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่สร้างละอองวิเศษแทนต้นไม้ที่ถูกทำลายไป นางฟ้าเก็บละอองวิเศษจะบดขนนกพิราบให้เป็นผง แล้วเก็บไว้ในฟักทองที่ขุดเป็นโพรง แล้วก็นำไปตากแห้งที่โรงสีละอองวิเศษ มันสามารถเสริมพรสวรรค์ของนางฟ้าจนถึงจุดที่ทำให้พรสวรรค์พวกเขามีความสามารถเหนือทักษะเดิมของพวกเขา เช่นช่วยให้นางฟ้ามีความสามารถด้านน้ำ ช่วยให้นางฟ้าสามารถเคลื่อนที่และขึ้นรูปอาหารที่เป็นอาหารเหลวได้ หรือนางฟ้างานช่างก็สามารถใช้ละอองวิเศษนางฟ้าเป็นกาวในการซ่อมแซมสิ่งของได้ ในขณะเดียวกัน ความแรงและคุณภาพของละอองนางฟ้านี้ก็แตกต่างกันไป ขนนกจากส่วนหน้าอกจะเหมาะในการใช้เพื่อแก้ไขสิ่งต่างๆ แม้ละอองนางฟ้าที่ดึงออกมาจากขนส่วนนี้ของแม่นกพิราบ จะทำให้เกิดพลังที่แรงขึ้น แต่กระบวนการนี้ก็เจ็บปวดมากสำหรับแม่นกพิราบ และนางฟ้าส่วนใหญ่ จึงมองในแง่ลบอย่างมาก ต่อผู้ที่กระทำเช่นนี้ในการดึงขนหน้าอกของแม่นกพิราบ การดึงขนจากตัวของแม่นกพิราบ ที่แทนที่จะเป็นการที่เอาขนที่แม่นกพิราบ สลัดขนออกมาเองมาใช้งานนั้น จะส่งผลให้นางฟ้าที่กระทำการเช่นนั้นถูกกักขังเป็นเวลา1 เดือน และห้ามเข้าใกล้แม่นกพิราบอีกเลย ถ้าละอองนางฟ้าไม่ถูกดำเนินตามกระบวนการการร่อนละอองวิเศษ จะเรียกว่าละอองวิเศษนางฟ้าที่ชำรุด และการใช้งานละอองนางฟ้าที่ชำรุดนี้ จะทำให้พรสวรรค์ของนางฟ้ามีพลังมากจนควบคุมไม่ได้ เช่นการปลูกต้นไม้ที่อันตรายและควบคุมไม่ได้ ซึ่งสามารถรักษาให้หายขาดได้ด้วยยาที่ช่วยให้สงบสติอารมณ์เท่านั้น Blue Pixie Dust หรือละอองวิเศษสีน้ำเงิน ละอองวิเศษสีน้ำเงิน เป็นละอองวิเศษที่สร้างขึ้นทุกๆ 8 ปีในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ร่วง เป็นละอองวิเศษที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาละอองวิเศษทั้งหมด ละอองวิเศษนี้ถูกสร้างขึ้นโดยใช้หินมูนสโตน และการซึมซับแสงของพระจันทร์สีน้ำเงิน ในมุม 90 องศา จากนั้นจะรวบรวมนำไปเก็บไว้ที่ต้นละอองวิเศษ เพื่อฟื้นฟูพลังของต้นละอองวิเศษให้กลับมามีพลังอีกครั้ง บางส่วนของละอองวิเศษสีน้ำเงินจะถูกใช้โดยตรง ลงบนต้นละอองวิเศษในคืนแห่งฤดูใบไม้ร่วง ส่วนที่เหลือจะถูกเก็บไว้ในกล่องอย่างปลอดภัยที่โรงสีละอองวิเศษ และละอองวิเศษสีน้ำเงินนี้ สามารถกรองให้บริสุทธิ์ได้ด้วยการร่อน ที่ต้องผ่านกระบวนการจากโรงสีละอองวิเศษเท่านั้น มีการใช้ละอองวิเศษสีน้ำเงินจำนวน 26 เม็ดทุกวันเพื่อเพิ่มปริมาณของละอองวิเศษสีทอง หากปราศจากละอองวิเศษสีน้ำเงินนี้ ต้นละอองวิเศษก็จะเหี่ยวเฉา และละอองวิเศษสีทองก็จะหยุดไหล
นั่นน่ะสิ โอเค แต่ถ้ามีละอองสีฟ้าทำไมจะมีสีอื่นไม่ได้
เพราะมันไม่มี
แต่สีอื่นอาจจะทำอย่างอื่นอีกก็ได้นะ
ก่อนจะไปดูกันต่อ อย่าลืมกดติดตามช่อง Channel BB Spirit นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกับคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตเรื่อยๆ ในอนาคต Color Pixie Dust หรือละอองวิเศษแบบมีสี กลุ่มของละอองวิเศษประเภทนี้ แต่ละสีจะมีชื่อต่างกัน ซึ่งผลิตโดยนางฟ้าที่มีพรสวรรค์ในการเล่นแร่แปรธาตุโดยผสมส่วนผสมในส่วนต่างๆ กับละอองวิเศษสีทองและสีน้ำเงินละอองวิเศษแบบมีสีทั้งหมด สามารถแสดงความสามารถและทักษะที่เกี่ยวข้องกับพรสวรรค์อื่นๆ หรืออาจจะสามารถเปลี่ยนหรือสลับพรสวรรค์ของนางฟ้าก็ได้
Silver Mist เธอช่วยแหวกช่อง ฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันแค่
ช่วยหยุดไม่ได้ทำอะไรได้ไหม
ไม่เป็นไร เจ๊จัดให้ Silver Mist เป็นไรไหม
สูตรของการผสมละอองวิเศษมีข้อกำหนดต่างๆ เช่น ต้องมีลำดับขั้นตอนการผสม มีวิธีการปั่น มีการชั่งขนาด ในหนังภาคที่ 5 The Pirate Fairy เราได้เห็นว่านางฟ้าที่ชื่อเซรีนา เธอใช้ทักษะการเล่นแร่แปรธาตุดัดแปลงพลังของละอองวิเศษ ซึ่งสูตรการผสมละอองวิเศษนี้ เธอได้รวบรวมในหนังสือการทดลองของเธอ ซึ่งข้อมูลต่อไปนี้ก็คือสูตรการผสมละอองวิเศษเพื่อให้ได้มันซึ่งละอองวิเศษที่มีสีสันต่างๆ ละอองวิเศษของความสามารถแสง จะเป็นละอองวิเศษที่มีสีส้มหรือสีเหลือง ซึ่งขึ้นอยู่กับแสงที่ตกกระทบในขณะนั้น สามารถใช้หักเหและโค้งแสงของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ได้ มีสูตรการผสมคือ สูตรที่ 1 เมล็ดทานตะวัน 2 เม็ดผสมกับน้ำดอกพระจันทร์ที่บดและปั่นแล้วละอองวิเศษสีทอง1ถ้วยละอองวิเศษสีน้ำเงิน1เม็ดจากนั้นสับและผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันด้วยความร้อน สูตรที่ 2 เมล็ดทานตะวัน 10 เม็ดทุบ 8 ครั้ง ผงนางฟ้าสีทอง 10 เม็ดใส่ในบีกเกอร์ และหมุนทวนเข็มนาฬิกา 10 ครั้งละอองวิเศษสีน้ำเงิน 1 เม็ดสูตรที่ 3 ลูกโอ๊กสีส้ม 3 ลูก หยดน้ำค้างสีน้ำเงิน 3 หยดละอองวิเศษสีน้ำเงิน 1 เม็ดรวมกันในกระทะตามลำดับเฉพาะ และถ้าหากอยากให้มีพลังเพิ่มขึ้น ก็เติมละอองวิเศษสีน้ำเงินและดอกทานตะวันสีเหลือง ละอองวิเศษของความสามารถบินเร็ว จะเป็นละอองวิเศษที่มีสีม่วง มีประโยชน์ในการเคลื่อนลม สร้างลมหมุน เคลื่อนวัตถุ และทำให้นางฟ้าบินเร็วขึ้น มีสูตรการผสมก็คือ สูตรที่ 1 ขนนกสีม่วง 1 อัน ละอองวิเศษสีทอง 1 ถ้วย รวมกันในกระทะคนกันอย่างต่อเนื่อง และสะเก็ดส่วนหนึ่งจากเม็ดของละอองวิเศษสีน้ำเงิน สูตรที่ 2 ขนนก 25 อัน ตัดเป็น 6 ส่วน ละอองวิเศษสีทอง 7 ช้อน เติมลงในบีเกอร์ หมุนตามเข็มนาฬิกา 7 ครั้ง และละอองวิเศษสีน้ำเงิน 1 เม็ด สูตรที่ 3 ขนนกสีม่วง 3 อัน ดอกทานตะวันสีเหลือง 2 ดอก และละอองวิเศษสีน้ำเงิน 1 เม็ด รวมกันในกระทะตามลำดับ ถ้าอยากให้มีพลังเพิ่มขึ้นอีก ให้เพิ่มละอองวิเศษสีน้ำเงิน และดอกลิลลี่สีขาว
ถอยห่างๆหน่อย ฮะ ว้าว ได้ละอองพู่สีม่วงละ ฮะ ลม สีม่วงเท่ากับสามารถบินว่องไว
ละอองวิเศษของความสามารถดูแลสวน จะเป็นละอองวิเศษที่มีสีชมพูทำให้พืชเติบโตเร็วขึ้น และแข็งแรงขึ้นไปสู่ช่วงการเจริญเติบโตของพืชที่เหมาะสมที่สุด โดยผ่านการโรย หรือการสัมผัสพวกมัน ไม่ว่าพื้นดินจะเป็นแบบไหนก็ตาม อย่างดินเหนียวหรือว่าดินทราย และสามารถทำให้พืชเคลื่อนย้ายตัวเองออกไปให้พ้นทางเช่นเถาวัลย์มีสูตรการผสมก็คือสูตรที่ 1 กลีบดอกไม้ในบีกเกอร์ 5 ชิ้น ต่อสารสกัดทุกๆ 3 หยด เทส่วนผสมสีชมพูลงในชามที่ใส่ละอองวิเศษสีทอง เติมละอองวิเศษสีน้ำเงิน 2 เม็ดลงไป รอให้เดือดปุดๆ จนกระทั่งระเบิด ซึ่งถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น สูตรที่ 2 กลีบดอกไม้ 12 ชิ้น ตัดเป็น 6 ส่วน ละอองวิเศษสีทอง 6 ช้อน เติมลงในบีเกอร์ หมุนตามเข็มนาฬิกา 7 ครั้ง และละอองวิเศษสีน้ำเงิน 1 เม็ด สูตรที่ 3 ดอกเยเบอร์สีแดง 2 ดอก ดอกลิลลี่สีขาว 1 ดอก ละอองวิเศษสีน้ำเงิน 1 เม็ด รวมกันในกระทะตามลำดับ สูตรปกติให้ใส่ดอกลิลลี่สีขาวและใบไม้สีเขียว 1 ใบ แต่ถ้าอยากให้มีพลังเพิ่มขึ้น ก็ให้เพิ่มดอกเยเบอร์สีแดง และเมล็ดทานตะวันสีดำ
น้ำยาสกัด3 หยด
มันต้องมีฟองปุดๆแบบนั้นด้วยเหรอ
ค่ะ
ซารีน่าฉันคิดจริงๆนะว่าเธอควรหยุด
อะไรนะ ฮะ ฮะ ไม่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 
ละอองวิเศษของความสามารถน้ำจะเป็นละอองวิเศษที่เป็นสีฟ้าอ่อน ใช้ในการเคลื่อนย้ายน้ำเช่น มหาสมุทร น้ำตก ไกเซอร์ สร้างคลื่น และสามารถใช้ช่วยดอกไม้ที่กำลังตายได้ มีสูตรการผสมก็คือ สูตรที่ 1 หยดน้ำค้าง 5 หยด ละอองวิเศษ 3 ช้อน เติมลงในบีเกอร์ หมุนทวนเข็มนาฬิกา 5 ครั้ง และละอองวิเศษสีน้ำเงิน 1 เม็ด สูตรที่ 2 หยดน้ำค้างสีน้ำเงิน 2 หยด ขนนกสีม่วง 1 อันละอองวิเศษสีน้ำเงิน 1 เม็ด เอามารวมกันในกระทะตามลำดับ ถ้าอยากให้มีพลังเพิ่มขึ้น ให้ใช้ขนนกสีม่วง และดอกทานตะวันสีเหลือง
โอ้สุดยอดสุดยอด
สวยจังเลย
ละอองวิเศษของความสามารถดูแลสัตว์จะเป็นละอองวิเศษที่มีสีส้มทำให้แมลงหลงไหลเกลี้ยกล่อมหนูให้ออกไปได้และทำให้นกเคลื่อนไหวหรือมีอารมณ์ในการแข่งขันมีสูตรก็คือเปลือกไข่8ฟองทุบ5ครั้งละอองวิเศษสีทอง5ช้อนเติมลงในบีเกอร์หมุนตามเข็มนาฬิกา5ครั้งและละอองวิเศษสีน้ำเงิน1เม็ด
เย้
ละอองวิเศษของความสามารถงานช่างจะมีสีเขียวทำให้นางฟ้างานช่างได้ไอเดียในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆและสามารถนำไปปรับใช้ในการซ่อมแซมงานซึ่งสูตรการผสมยังไม่เป็นอันทราบว่ามีอะไรบ้าง
ขอบใจนะ
ส่วนสูตรอื่นๆของละอองวิเศษละอองวิเศษที่ช่วยให้สามารถหายใจใต้น้ำได้หยดน้ำค้าง3หยดใบไม้สีเขียว1ใบดอกทานตะวันสีเหลือง1ดอกละอองวิเศษสีน้ำเงิน1เม็ดละอองวิเศษที่ช่วยสร้างความฝันดอกเกเยอร์สีแดง2ดอกขนนกสีม่วง1อันละอองวิเศษสีน้ำเงิน2เม็ดละอองวิเศษที่ช่วยให้หิมะตกดอกลิลลี่สีขาว2ดอกหยดน้ำค้างสีน้ำเงิน2หยดละอองวิเศษสีน้ำเงิน2หยดถ้าอยากให้มีพลังเพิ่มขึ้นให้ใส่ดอกทานตะวันสีเหลืองและหยดน้ำค้างละอองวิเศษที่สามารถเปลี่ยนสีสายรุ้งละอองวิเศษสีน้ำเงิน2เม็ดดอกเกเบอร์สีแดง1ดอกลูกโอ๊กสีส้ม1ลูกดอกทานตะวันสีเหลือง1ดอกใบไม้สีเขียว1ใบน้ำค้างสีน้ำเงิน1หยดและขนนกสีม่วง1อันก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของละอองวิเศษในโลกของเนเวอร์แลนด์ซึ่งถือว่าเป็นขุมพลังชีวิตของเรา Never Fairies ใน Pixie Hollow เลยก็ว่าได้แล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องราวของละอองวิเศษคุณผู้ชมคิดว่าเหล่านางฟ้าสมควรบินได้โดยไม่ต้องพึ่งละอองวิเศษหรือเปล่าหรือมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวของละอองวิเศษได้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ